สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Gaming TV นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำ EP 2 นะครับ แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Cameraman นะครับ มีคนขอมาเยอะมาก ว่าอยากให้ทำประวัติฝั่ง Cameraman นะครับ ก็จะนับเป็น EP 2 ของ Skibidi Toilet นะครับ ซึ่งกระแสตอบรับดีมากๆนะครับ เมื่อเอาคลิป Skibidi Toilet นะครับ ไปเปรียบเทียบกับคลิปอื่นนะครับ นานที่จะมีคลิปหลักหมื่นช่องเรานะสำหรับที่ใครที่เข้ามาดูนะครับ ชอบมากๆก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่าที่มาว่าทำไม Cameraman ถึงเป็นศัตรูกับ Skibidi Toilet และทำไม God G-Man ถึงเกลียด Cameraman พร้อมแล้วไปรับชมกันครับ โดยที่ฝั่ง Cameraman นะครับ พยายามจะต่อกรกับเจ้า Skibidi Toilet นะครับ มาพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สำเร็จหรือจบไม่สวยแทบจะทุกครั้งเลยนะครับ เหล่า Cameraman นะครับ ที่เป็นหัวกล้องวงจรปิดเนี่ย พยายามจะฆ่า G-Man หลายรอบแล้ว พยายามจะกำจัดด้วยอาวุธนานาชนิดไม่ว่าจะเลเซอร์เอยระเบิดเอยแต่ดูเหมือนว่า G-Man นะครับจะแข็งแกร่งเกินไปนะครับ ใช่ครับแข็งแกร่งเกินไปนะ จึงทำให้ Cameraman นะครับค่อนข้างจะเสียเปรียบมากนะครับ ถึงขั้น Super Cameraman นะครับ ยังเอาไม่อยู่นะครับสำหรับ God G-Man อันที่จริงเขาเกือบจะเอาอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่า G-Man มันเหลี่ยมไง อ่ะ ดูแล้วกันเหลี่ยมไม่เหลี่ยมนะครับ จน Cameraman นะครับ ต้องหนีถอยไปตั้งหลักเลยนะครับซูเปอร์ก็ไม่ไหวนะครับ บอกเลย ซึ่ง God Camera ไม่ใช่ดิ <laughs> Super Camera นะครับเขาโผล่มาตอนที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วนะครับเขาโผล่มาเป็นกำลังเสริมให้เหล่าคาเมล่าสักพักหนึ่งนะครับ อยู่ได้ประมาณ 3-4 ตอนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตอนนี้ยังไม่โผล่มาเลยนะครับ พี่แกเนาะพี่แกนะครับโผล่มาช่วยนะครับ พวกเหล่า Cameraman ที่เป็นตัว original หรือตัวธรรมดานะครับ ซึ่งพี่แกเนี่ยถือว่าเป็นบอสใหญ่เลยนะครับ ในอีเวนต์แรกๆเนาะ แต่สุดท้ายนะครับ ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ Cameraman ก็ดูเหมือนจะไม่ไหวกับเจ้า Skibidi Toilet นะครับ เพราะว่าพวกมันนะครับ อึดถึกแข็งแกร่งมากเลยนะครับ เราดูหลายตอนเราจะรู้นะครับว่าคาเมล่าเสียเปรียบบ่อยมากๆนะครับ จนกระทั่งนะครับ จุดเปลี่ยนของเรื่องนะครับ มีกองกำลังเสริมนะครับ เหมือนจะมา tag team กับเจ้าหัวกล้องนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ Cameraman ที่เป็นแบบเป็นภาพถ่ายเนาะหมอนี่นะครับ มายื่นมือเข้ามาช่วยเหล่า Cameraman ที่เป็นกล้องวงจรปิด มา tag team กับSpeakerman ด้วยนะครับ ที่เป็นหัวลำโพงนะครับ จึงกลายเป็นว่ามี3เผ่าพันธุ์นะครับ tag team กัน เพื่อที่จะต่อกรกับ Skibidi Toilet ที่แข็งแกร่งขึ้นทุกวันนะครับ ปรากฏว่าผลของการ tag team หรือว่าสามัคคีช่วยกันนะครับ สามารถกำจัดเจ้า Skibidi Toilet ได้เยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆนะครับ พวกเขานะครับได้ช่วยกันต่อสู้กับ Skibidi Toilet นะครับ ไม่ว่าจะ Speaker Man Cameraman จนกระทั่งนะครับ สิ่งนี้ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับ เจ้าเหล่า Cameraman นะครับ ได้รับความช่วยเหลือจาก Super Speakerman เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน Super Cameraman นะครับ ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับ ที่เขาหายตัวไปนะครับ ตอนหลังๆไม่โผล่มาให้เห็นนะครับ อาจจะมีบทบาทในอนาคตอีกก็ได้นะครับ เมื่อระยะเวลาผ่านไปยาวนานนะครับ เหล่า Skibidi Toilet นะครับ ทนไม่ไหวกับความพ่ายแพ้นะครับ จึงได้ทำการคิดค้นการแฮ็กพวกคาเมล่านะครับ โดยยึดให้มาเป็นพวกเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นแหละครับ พวกคาเมล่าที่โดนแฮ็กนะครับ ก็ได้ระบาดไปทั่วนะครับ บอกเลยนะครับว่าจุดนี้เสียเปรียบสุดๆนะครับ แม้แต่ Super Speaker ก็โดนแฮ็กนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นกำลังให้กับ G-Man G-Man นี่ถึงกับยิ้มเลยนะครับพอได้ Speaker ที่โดนแฮ็กมาเป็นกำลังเสริมนะครับ เรียกได้ว่าเสียเปรียบแบบสุดๆเลยนะครับ พวกมันได้วิวัฒนาการนะแบบโหดขึ้นมากๆจนกระทั่งนะครับ Cameraman ต้องหาวิธีตีสวนกลับนะครับ ด้วยการหลอกล่อแล้วนำมาทดลองนะครับ พวกเหล่า Cameraman นะครับ ทุ่มสุดกำลังนะครับ เพื่อที่จะช่วยพวกเดียวกันนะครับ จนกระทั่งนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับในการคิดค้นที่จะช่วยเหล่าคาเมล่าที่โดนแฮ็กนะครับ โดยที่เหล่าคาเมล่านะครับ ได้ทำการคิดค้นอาวุธเลเซอร์นะครับ ที่จะทำการยิงนะครับ ซึ่งมันจะเป็นอันตรายต่อ Skibidi Toilet แต่มันจะไม่ทำอันตรายต่อ Cameraman นะครับ หลังจากนั้นนั่นแหละครับ เจ้า G-Man นะครับเลยบุกมาที่รังนะครับ ฐานที่กบดานนะครับ ของเหล่า Cameraman และก็ Speaker นะครับเหล่า Speaker และ Cameraman จึงต้องอพยพพากันหลบหนีนะครับ เพื่อไปซ่อนตัวจาก G-Man และ Super Speaker ที่โดนแฮ็กเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วนะครับ พอเหล่าพวก Cameraman นะครับ ได้ทำการคิดค้นปืนนะครับ สิ่งประดิษฐ์ที่จะช่วยพวกที่โดนแฮ็กนะครับ ให้กลับมาเป็นดั้งเดิมนะครับ ก็ไม่รอช้านะครับ ที่จะใช้งานมันนะครับ บอกเลยว่าใช้งานดีมาก แต่ยังไม่สามารถใช้งานกับเจ้า Speaker ที่โดนแฮ็กได้นะครับ เจ้า Super Speaker เนาะ เหล่า Cameraman นะครับ ก็ต่อกรกับ Skibidi Toilet นะครับ มายาวนานเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งเนาะ โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กับกด Subscribe และก็กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่เป็นที่มาของ Cameraman นะครับ ไปไปมาๆนี่เหมือนมานั่งดู spoil มากกว่านะเนี่ย เออนะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องลาไปก่อนนะครับ โอเค โอ้โหว่ะ แม่งท่าเต้นมึงโคตรพลิ้วเลยเพื่อน